ช็อก แกมันมีผู้ชายที่วางยาเมียตัวเองเว้ย แล้วก็ไปเรียกผู้ชายในอินเทอร์เน็ตเป็นร้อยคนมาขอเมียตัวเอง แล้วตัวเองก็นั่งดูไง เฮ้ย แกเวลาแกโดนวางยามันจะเป็นสภาพหลับไม่รู้เรื่องเว้ย ซึ่งตัวเมียก็คือหลับไปไม่รู้เรื่องในขณะที่ผัวก็คืออัดคลิปวิดีโอ ถ่ายว่าเมียตัวเองมีอะไรกับผู้ชายเป็นร้อยคนนะแก แล้วบางทีตัวเองอ่ะก็จะเข้าไปเล่นจ้ำจี้ด้วยเว้ย ตำรวจอะไปค้นเจอว่าอีผัวคนเนี้ยอัดคลิปเป็น300คลิปทำมาเป็น10ปีแล้ว ที่พีคคือคู่นี้เป็นคู่รักตัวอย่างเลยนะ ผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายมาตั้ง50กว่าปี ไม่รู้เรื่องมองว่าสามีตัวเองนี่เป็นพ่อพระเขาโชคดีมากที่มีความรักที่ดี ตำรวจไปสัมภาษณ์เมียว่าชีวิต XX เป็นยังไงบ้าง เมียก็เฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงผัวเดียวเมียเดียว จนตำรวจอะเปิดวิดีโอของผัวให้ดูเว้ย ผู้หญิงก็แบบจำตัวเองไม่ได้ ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในคลิปนั้นคือตัวเองอะตำรวจก็นี่มาห้องนอนเธอนะ จนแบบเปิดคลิปที่2คลิปที่3ผู้หญิงก็เริ่มช็อกคือจำอะไรไม่ได้ เป็นการกระทำที่ตัวเองไม่ได้ทำแต่เป็นตัวเองงงไหมพอดูคลิปไปเรื่อยๆตัวเมียก็เริ่มรู้แล้วว่านี่คือตัวเอง แล้วพอตำรวจเปิดคลิปให้ดูเรื่อยๆแก คลิปมันโดนรุมโทรมมากจนตัวเมียก็คือรู้สึกคลื่นไส้แบบต้องหยุดก่อน คู่เนี้ยมีลูกด้วยกันด้วยนะแกตั้ง3คนแล้วลูกก็โตเป็นวัยรุ่นแล้ว ที่พีคคือตัวผัวแบบวางยาลูกสาวตัวเองด้วยเว้ย ลูกสาววัยรุ่นนะ แล้วมีถ่ายรูปโป๊ะๆเก็บไว้ ข่าวนี้ก็คือดังมากในฝรั่งเศส ผู้หญิงคนนี้นะที่โดน แกเขาอายุ 72 แล้วอะตอนนี้ก็คือหย่ากันแล้วกำลังขึ้นศาลกันอยู่เลย แกผัวก็คือยอมรับทุกอย่าง คือในคลิปอะมีผู้ชายแปลกหน้าเกือบ100คน มันอาจจะมีซ้ำบ้างอะไรบ้าง แต่มีคนมาขึ้นศาลประมาณ50 คน แกแล้วคือผู้ชายส่วนใหญ่ในศาลนะก็บอกว่าอ้าวนึกว่าผัวเมียสมยอมแบบสองคนนี้ชอบเล่นจ้ำจี้ทีซ้ำมีการพูดด้วยว่าอ๋อนึกว่าตัวเมียแกล้งหลับ ตอนแกจ้ำจี้แกไม่รู้หรอว่าคนนี้แกล้งหลับโดนวางยา แกตัวผัวเนี่ยมันจะเข้าไปหาผู้ชายในอินเทอร์เน็ตเว้ยว่าใครจะมาร่วมเล่นจ้ำจี้บ้าง มีหลายคนนะแกแบบไม่ได้มีแค่คนเดียว นัดมารวมเป็นกลุ่มเลย ตัวผัวจะให้ผู้ชายมาจอดรถห่างจากบ้านไปไม่กี่นาทีเว้ย แล้วพอผู้ชายมาเสร็จตัวผัวถึงจะเริ่มวางยาเมียให้เมียหลับ แล้วก็ค่อยเรียกผู้ชายพวกนั้นมา โดยจะมีกฎเว้ย ก็คือห้ามใส่ถุงยาง ซึ่งแบบ เฮ้ย ตรงนี้ฉันแบบไม่เข้าใจเลย จนแบบมันมีชาวเน็ตออกมาพูดว่าตัวผัวน่าจะจินตนาการว่าอยากทำเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว คือแกผู้หญิงอายุ 72 เรื่องเกิดมาประมาณ 10 ปี ก็คือผู้หญิงเริ่มจะโดนวางยาตอนอายุ 60 คือชาวเน็ตพูดเลยว่าแปลว่าผู้ชายเนี่ยตั้งใจรอให้เมียเมนหมด จะได้แบบไม่ต้องมีลูกแล้วไม่ต้องใช้ถุงยางอะไรประมาณเนี้ยมึง แกแล้วเมียตอนรู้ก็คือช็อกมาก เพราะผู้ชายแบบเป็นสามีดีเด่นมาตลอดอะไม่คิดเลยว่าจะเป็นอย่างนี้ คือเมียบอกเลยนะว่าลูกสาวอะตอนที่รู้ข่าวรู้เรื่องอะก็คือกรี๊ดแบบเหมือนเสียสติเลยอะและแกรู้ป่าวว่าผัวโดนจับได้เพราะอะไร เพราะแม่งแบบดันไปถ่ายวิดีโอใต้กระโปรงผู้หญิงที่สาธารณะเว้ยแล้วโดนจับ แล้วก็เลยสืบสาวมาแล้วกลายเป็นเจอเรื่องแดงขึ้นมาแก ตัวเมียก็พูดออกสื่อเลยว่าขอบคุณมากที่ช่วยสืบสาวเรื่องนี้ต่อเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ต่อไป แกคิดดูเมียคิดว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมมา10กว่าปีอะแล้วไปหาหมอไปหาอะไรแล้วสามีที่นอนข้างๆเตียงตัวเองก็เออเธอไม่เป็นไรหรอกจริงๆตอนแรกอะเรื่องนี้จับได้ตั้งแต่เมื่อ4ปีที่แล้วนะแต่ตัวเมียไม่ได้ออกมาพูดจนตอนหลังอะแกไปไปมาๆเหมือนแกที่ต่างประเทศก็เป็นก็คือเป็นสังคมโทษเหยื่อแนวแบบเธอจะทำให้เรื่องมันใหญ่โตทำไมโดนขอขอไม่อายหรอซึ่งแกคนโดนขอขอมันก็ไม่อยากจะไปป่าวประกาศอยู่แล้วมันโดนขอขอแกนึกออกปะพวกนี้มันจะชอบโทษเหยื่อให้เหยื่อเงียบแล้วไม่กล้าพูดแล้วแบบจมดินไปเลยตัวเมียบอกเลยว่าฉันจะยอมให้ตัวฉันเป็นเคสตัวอย่างออกมาป่าวประกาศว่าคนที่ควรจะอายไม่ใช่ฉันแต่ต้องเป็นอีผู้ชายพวกนั้นที่โดนประณามไม่ใช่ครูค่ะเขาขอให้เขาว่าเป็นเคสตัวอย่างถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองความจำไม่ดีแบบความจำหายไปให้นึกไว้เลยว่ามันมีเคสแบบนี้อยู่คนใกล้ตัวเธออาจจะแกมันอาจจะเขาแต่งงานกันมา50ปีแล้วเขาคิดว่าผัวเขาเป็นเทพบุตรมาตลอดอะ
อีผัวไม่คิดตังค์ด้วยนะทุกอย่างคือทำฟรีทำเพราะใจรักคือชอบ คือเราไม่รู้ว่าชอบเห็นเมียตัวเองกับคนอื่นไม่รู้เหมือนกันมันยังไงมันยังไงช่วยอธิบายหน่อยเอาแอคผีมันอธิบายก็ได้อยากรู้
แล้วสรุปก็คืออีผัวน่าจะโดนจำคุก20ปีแต่ทนายของอีผัวคือแบบอ๋อมันก็แค่วิดีโอเอ็กๆกันเฉยๆส่วนผู้ชายที่เหลือก็คืออ้าวก็ผัวอนุญาตแล้วก็คิดว่าคุยกันมาแล้ว คือ มันได้ไหมอ่ะ เออ ก็คิดว่าคุยกันมาแล้วได้ไหมได้ไหมอ่ะ